สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง 789 นำโชคชาแนลนะครับ วันนี้จะพามาพบกับแนวทางของหุ้นนิเคอิรอบปกติสู่เช้าและบ่ายนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ หากต้องการจะเข้าไปร่วมกลุ่มก็ ID ไลน์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ เราไปดูเลขเด่นประจำวันนี้กันนะครับ นิเคอิเช้า บวกบ่ายวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 นะครับ เด่นนะฮะ 5 และ 0 นะฮะ สูตรนี้ใช้ได้ทั้งเช้าและบ่ายนะครับ เจาะ 2 ตัว 58 51 54 57 08 01 04 07 เน้นนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะเน้นไปที่ 58 และ 04 ครับ เจาะ 3 ตัว 658 นะฮะ 704 308 957 ครับ เข้า ร่วม กลุ่มนะฮะ รับเลขตัวเดียว เน้นๆ และ แนวทางที่ ไม่ได้ลงใน YouTube นะครับ ID Line ตามนี้เลยนะครับ มาสรุปกันอีกครั้งนะครับ กับนิเคอิเช้าบวกบ่ายนะครับ ประจำวันที่ 24 ตุลาคมเด่น 5 และ 0 นะครับ เน้น 2 ตัวนะครับ 58 04 เม็ดเดียวฮะ 658 ครับ เข้าร่วมกลุ่ม ID Line ตามนี้นะครับ วันนี้ขอให้โชคดีกับหุ้นนิเคอิทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะครับ สวัสดีครับ